สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ใน map Killer นะฮะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> ผมมาปุ๊บผมตายเลยทุกคน ไม่น่าเลย อุตส่าห์ได้เล่นแล้ว โอ้โห ปืนอยู่นี่ ตอนนี้เป็นปีศาจนะครับทุกคน เอ้า โอ้โห เรียบร้อย ชนะอย่างไวนะฮะ ไปครับ ไปครับ ขอเป็น killer หน่อย เฮ้ย ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะ นายอำเภอ เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย ใครเป็น ใครเป็น เดี๋ยวก่อน ใครเป็นทุกคน เอ้ย เฮ้ย เย่โอ้โหเฮ้ย เอ้า ยิงไม่โดนนะครับทุกคน โอ้โห อุตส่าห์ดีใจ ปืนอยู่นี่ ประเด็นคือเพื่อนหายไปไหนหมด เราจะมาตาม killer นะฮะ ไปไหนแล้ว เพื่อนไปได้ไงอะ เพื่อนไปเอาปืน เพื่อนไม่ไปเอาปืนนะทุกคน เอ้าอยู่กันในนี้เหรอ มาเอาปืนดิทุกคน โอ้โห ปืนอยู่นี่ ปืนหาย เดี๋ยวเราไปหา killer กันดีกว่า ไม่มีเห็นมีอะไรเลยทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ เพื่อนหายไปไหนหมด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง killer ไม่ใช่เหรอคนเนี้ย ตายกันหมดแล้ว เรียบร้อย เพื่อนบักเหรอ เฮ้ย โอ้โห ศาสตร์ได้เป็นนายอำเภอนะครับไม่ได้ใช้ปืนเลย เนี่ยทุกคนปืนอยู่นี่ เฮ้ย ปืนอยู่นี่ไม่มีใครมาเอาเลย เฮ้ยแพ้ เอ้าชนะเหรอ มีคนเอาปืนไปเหรอทุกคนเมื่อกี้ โอ้โหเป็น คนธรรมดาครับ แอบมินไหม แอบมินไหม อ้าว ตายไปจังทุกคน คือผมยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะ ตายแล้วตายไปเกิน ตายไปเกินตายไปเกิน อยากเป็นปีศาจบ้างอะ นี่แอบไปใต้บันไดทุกคน แอบไปใต้บันไดนะฮะน่าจะไม่มีใครเห็น น่าจะไม่มีใครเห็นเรา เฮ้ย นายอำเภอคนนี้ อุ้ย เดี๋ยวก่อน แล้วใครเป็นอะทุกคน เดี๋ยวก่อน คนนี้ถือปืนยิงคนนี้คนนี้ตาย เฮ้ย ทุกคนอยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นนะฮะ เดี๋ยวแล้วปืนอยู่ไหน อ้าว โอ้โหแล้วไอ้ตัวนั้นขยับไป สุดกำแพงนะ เดี๋ยวเราปืนนะ แอบอยู่นี่นะครับทุกคน ผมว่าแอบอยู่นี่น่าจะรอด นี่ไงเนี่ยคนนั้นเอาปืนไปแล้ว นี่แอบมองอยู่เด้อจ้าแอบมองเธออยู่นะจ้า โอ้ศพคนนี้ ชักกระตุก อย่ามองเดี๋ยวเขาเห็นโอ้โห ดูดิ มองอยู่นั่นแหละมองทำไม เต้นให้ดูนี่ แบะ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  เรียบร้อยชนะนะฮะ เย้ นี่เหยียบหัวเลยฮะ จึบขอเป็น monster เป็นนายอำเภอนะครับตอนนี้ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยโอ้โหอีกแล้ว ทุกคน คือผมเป็น ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ เข้ามาผมตายเลย โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย แล้วปืนอยู่ในห้องนะฮะดู โอ้โห ตายรัวๆเลยครับ เฝ้าปืนด้วยครับทุกคน โอ้โห เฝ้าปืนด้วยเฮ้ยเอาสุดยอดนาย เรียบร้อยสัตว์ประหลาดชนะนะฮะ คือมันไวมากผมบอกเลย ผมยังไม่ได้ตั้งตัวเลยครับทุกคน ด่านบ้านนะแค่มากเลย คือผมยังไม่ได้ชักปืนออกมาเลยอ่ะ ยิง ฆ่าผมละผมอยากเป็นปีศาจ monster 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 นายอำเภออีกแล้วครับ มา ใครมาหาผมผมยิงแค่นั้นแหละ เดี๋ยวแล้ว monster อยู่ไหน เดี๋ยว monster อยู่ไหนทุกคน อ๋อ นี่ monster อยู่ข้างล่าง โอ้ยเรียบร้อย มาดิฮะ เอ้ย อุ้ย โอ้โห ทำไมเล็บมันยาวจังทุกคน monster ตายแล้วนะฮะ ตายอย่างวะ ตายหรือยัง เดี๋ยว เรียบร้อย โอ้ทุกคน <laughs> ผมเป็นมอน ผมมีปืนทีไรเนี่ยผมโดนตลอดเลย เอาล่ะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม อุ้ย ยังดีกว่า ได้เป็นปีศาจ ได้เป็นปีศาจ เป็นปีศาจ ได้เป็นปีศาจ เป็นปีศาจ เป็นปีศาจ ปีศาจ เป็นปีศาจ ใครยิงอ่ะ นี่ไง อยู่ข้างบนเหรอทุกคน เดี๋ยวเสียงมาจากไหน เดี๋ยวผมตามหาเสียงก่อนทุกคน อ๋อข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว เดี๋ยวไปข้างล่างไงทุกคน เหลือกี่คนเหลือกี่คน18 17 16 15เรียบร้อยชนะหรือเปล่า เย้ชนะนะฮะทุกคน โอ้โหเรียบร้อยเมื่อกี้กำลังจะจบคลิปแล้วนะฮะ เอาละครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย